สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพังกองเงินนะครับ นี่ก็จะพามาดูที่หลับที่นอนของพังกองเงินนะครับ นี่ก็จะพาเขามาอยู่ที่ที่นอนแล้วนะครับ นี่นะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะมาพามาอยู่ที่นอนนะครับ ที่นอน ที่นอนประจำของเขานะครับ นี่นะครับ ตอนเย็นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็โยนสับปะรดให้เขากินนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อาบน้ำเสร็จก็พาเขามาออกมามัดนะครับ มาให้ดูไกลๆเลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ เราจะพามาดูพังกองเงินนะครับ เขาก็ยืนกินต้นสับปะรดสบายเลยนะครับ เขากินหน้าเลยครับ ดูหน้าตาเขาก็ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ พามาดูที่หลับที่นอนของเขานะครับ นี่ครับ ที่หลับที่นอนของพังกองเงินนะครับ ดูเขากินนะครับ มาให้ดูเขากินนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็จะไปให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ เขาก็ยืนกินสบายเลยนะครับ เขาก็ยืนกินสบายเลยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็พาเขา ออก พาเขา มามัดที่ที่ที่นอนของเขานะครับ ที่นอนประจำของเขานะครับ ตอนเย็นก็ออกออกมามัดอยู่ตรงตรงนี้นะครับ คุณยายก็ยืนกินอร่อยอร่อยเลยนะครับ ก็จะให้มาดูรอบๆเขานะครับ นะครับ ก็อ้วนมากๆเลยนะครับ คุณตาให้กินอย่างดีเลยนะครับ ไม่ให้ขาดเลยนะครับ ดูหน้าตาเขาก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ดูการกินของเขานะครับ คุณตาก็ให้กินเบ็ด อย่างดีเลยครับ อ้วนมากๆเลยนะครับ ดูท้องเขาครับ ก็ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อ้วนมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะให้มาดูเขาเขากินต้นสับปะรดนะครับวันนี้ นี่นะครับ ดูหน้าตาเขากินนะครับ กรอบมากๆเลยนะครับ ดูเสียงก็รู้แล้วนะครับ ให้ดูเขาเคี้ยวนะครับนี่ครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ดูเขาเคี้ยวนะครับ ก็กรอบมากเลยนะครับต้นสับปะรดนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ ดูท่ากินของพังกองเงินนะครับ เขาก็น่าจะอร่อยนะครับ ดูท่าทางเขากินนะครับ กรอบมากๆเลยนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ เขาก็จะเล่นแล้วนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ รอบๆพังกองเงินนะครับ ก็อ้วนมากเลยนะครับ อ้วนมากเลยนะครับพังกองเงิน คุณตาให้กินเบ็ดอย่างดีเลยนะครับ ไม่ให้ขาดเลยนะครับ ดูหน้าตาก็จะอร่อยนะครับ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ครับ